สวัสดีค่ะ ชาวพฤษภ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่อยู่ในราศีพฤษภนะคะ คือคนที่เกิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคุณจะเป็นอย่างไร ดิฉันครู.A ปัทมพร ขอเป็นตัวแทนของชาวพฤษภได้ขออำนาจนะคะ พลังแห่งไพ่ทาโร่ได้ช่วยส่งพลังทำนายชี้แนะชี้นำดวงชะตาทางด้านการงานการเงินความรักและดวงทั่วๆไปของชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ว่าจะเป็นอย่างไร เดือนนี้นะคะ ชาวพฤษภจะมีดวงชะตาโดยทั่วๆไป การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ หรือคำแนะนำใดๆที่ไพ่ทาโร่จะ แนะนำนะคะ จะชี้ทาง เราจะขอทำนายให้เป็นพลังงานบวกนะคะ ให้กับชาวพฤษภได้รับฟังได้เป็นกำลังใจนะคะ ขอ พลังงานแห่งไพ่ช่วยบอกตัวตนของชาวพฤษภในเดือนพฤษภานี้เป็นอย่างไรค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ชาวพฤษภประสบอยู่นี้เป็นอย่างไร สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังคิดเอาไว้ความคิดของชาวพฤษภ ครอบครัวกับความ คนใกล้ชิด สิ่งที่ผ่านมา อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวพฤษภค่ะ ขอพลังงานแห่งไพ่ช่วยชี้แนะชี้นำค่ะ ว่าชาวพฤษภ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอไพ่ได้ช่วยแนะนำด้วยค่ะ ขอไพ่สรุปด้วยค่ะ เอาละค่ะ มา ชาวพฤษภคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ได้ดั่งใจไปบ้างนะคะ อาจจะคิดถึงเรื่องที่ ยังไม่ได้ลงมือทำ มีความเบื่อหน่าย มีความรู้สึกเซ็งๆนะคะ เกิดขึ้นในจิตใจของคุณ ในความรู้สึกของคุณ แต่อย่าเพิ่งท้อนะคะ คุณยังมีความหวัง คุณยังมีสิ่งดีๆ ที่อยู่กับคุณนะคะ เหมือนถ้วยสามถ้วยเนี้ย มันเป็นของคุณอยู่นะ แต่คุณไม่เห็นคุณค่าของมัน คุณเบื่อ คุณเซ็งนะคะ คุณ มีโอกาสดีๆ หยิบยื่นมาให้ คุณก็ยังไม่อยากจะรับ ยังเบื่อยังเซ็งอยู่ นี่คือสภาวะอารมณ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ คนเราพอรู้ การแนะนำไพ่มาแนะนำแบบนี้แล้ว คุณปรับเปลี่ยนได้นะคะโอกาสดีๆที่หยิบยื่นเข้ามาก็เอาไว้ก่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็เอาไว้ก่อน ทำไว้ก่อน รับไว้ก่อน เพราะว่ามันคือโอกาสที่เข้ามา มันไม่ได้มาทุกวัน มันมาเป็นจังหวะ มันมาเป็นระลอกนะคะ ก็รับมันไว้ คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบว่าเพิ่งตกงาน เพิ่งออกจากงาน ฉันอยากพักอ่ะ ฉันอยากเที่ยว ฉันอยากจะแบบว่าพักร่างบ้าง พักสมองบ้าง อะไรในช่วงนี้ อยากจะนอนดู Netflix ทั้งวัน เพราะออกไปไหนก็ไม่ได้ กลัวโควิด อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ อาจจะยังไม่อยากรับผิดชอบใดๆ มันเกิดขึ้นกับคุณ ดวงคุณเป็นอย่างนี้ ในช่วงนี้ไม่ผิดนะคะ มัน มันเป็นดวงชะตาที่เกิดขึ้นมา หรือถ้ามันยังไม่เกิดตรงเนี้ย คุณอาจจะแบบว่า เฮ้ย พักบ้าง ที่ผ่านมาอาจจะทำงานมาเยอะละ ปัญหาอุปสรรค ความรับผิดชอบอะไรที่มันหนักๆที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปล่อยวางบ้าง เหมือนเป็นการแบบว่าชาร์จแบตกันละกันในช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะทำอย่างนั้นเนาะ ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่ตั้งใจไว้แน่นอนค่ะ อยากได้โอกาส อยากได้เงิน อยากได้งานใหม่ๆ อยากได้สิ่งดีๆอ่ะ อ่า ถ้าเป็นลูกจ้างก็อยากจะแบบว่าอยากไปสมัครงาน อยากได้งานดีๆทำ ยัง ยังไม่เป็นถึงขนาดเป็นผู้บริหารนะคะ หรือมีลูกน้อง อ่า ถ้าคุณเป็นผู้บริหารคุณมีลูกน้อง ลูกน้องของคุณก็จะว่านอนสอนง่ายนะ จะน่ารักนะคะ อ่า ก็ เป็น เป็นเด็กที่จับเงิน เป็นเด็กที่มีโอกาส เป็นเด็กที่ขยันขันแข็งนะคะ สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังไว้ก็คือ เอ่อ อยากจะขยัน อยากจะแบบว่า ทำอะไรก็ได้อะ ที่มันแบบเป็นเงินเป็นทอง มันเป็นรายได้ที่มันเข้ามา นี่คือสิ่งที่คุณคิดอยู่นะคะ ครอบครัวของคุณอาจจะมีผู้หญิงที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน ผู้หญิงที่มีฐานะดีเนี่ย คอย support คอยเกื้อหนุนอยู่ หรือตัวคุณเองแหละ คุณเป็นคนที่มีเงินนะคะ ที่จะ support คนในครอบครัว คนใกล้ชิดเพื่อนฝูง ลูกเต้า สามี พ่อแม่นะคะ ที่ผ่านมาคุณดวงดีนะ คุณมีโอกาสดีๆ คุณมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต คุณรับไปแล้ว คุณอาจจะถูกหวยไปแล้วก็ได้ หรือคุณอาจจะได้รับเงินก้อนจาก เอ่อ มรดก หรือทางธุรกิจผลกำไรอะไรมาแล้วก็ได้ คุณรับมาแล้วนะที่ผ่านมานะคะ ลองตรึกตรองดูมันมีโอกาสไงคะ ว่าที่ผ่านมาคุณมีโชคนะคะ คุณพฤษภ ในเดือนนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องที่จะระหองระแหง ทะเลาะ แข่งขัน หรือใดๆก็ตาม ถึงแม้ว่าคุณจะเถียงชนะ คุณจะรบชนะ คุณจะแข่งขันชนะ แต่มันไม่ได้นำพาซึ่งความสุข หรือความสำเร็จ ความภาคภูมิใจมาให้คุณเลยนะคะ มันเป็นเกมที่ไม่ได้ส่งผลดีต่อทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ เพราะฉะนั้นไพ่เตือนคุณไว้ว่าหากมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย ขอให้คุณใช้สติ ใช้ความใจเย็น ใช้ ทักษะประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาประนีประนอมกันเข้าไว้นะคะ ตัวคุณเป็นคนใจดี ตัวคุณเป็นคนที่ มีเหตุผล ตัวคุณเป็นคนที่มีความสุข ไม่ได้ซีเรียสนะคะ นี่คือข้อดีของตัวคุณหรือคนอื่น คนรอบๆข้าง เขามองคุณว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่น่าคบ คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นคนมีเหตุผล คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนน่ารัก นี่คือตัวคุณค่ะ จะได้ พบกับ เพื่อนเก่า หรือญาติพี่น้องกลับมาหากัน หรือแฟนเก่าก็ได้ นะคะ คนเก่าๆ คนคุย ที่อาจจะหยุดคุยกันไปสักพัก แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ จะได้พบ อดีต จะได้พบคนที่เคย เคยรู้จักกัน ได้กลับมาพบกันหรือติดต่อกลับมานะคะ หรือคุณจะมีโอกาสได้รับของฝากของขวัญนะคะ จากคนเก่าๆ คนที่เคย มีความสัมพันธ์นะคะ คนที่รู้จักสนิท แต่เก่าแต่ก่อนนะคะ ได้กลับมานะคะ อยากรวยนะ ทุกคนล่ะค่ะ อยากรวย ตั้งใจไว้ ถ้าเป็นโสด นะคะ ก็อยากจะมีป๋าเลี้ยง อยากมีสามีรวยนะคะ อยากมีเงินเยอะๆ อยากได้แฟนเป็น ซี อี โอ นะคะ ก็ ความคิดความปรารถนาทุกคนมีหมดละค่ะนะคะ อยากรวย อยากสบาย อยากมีป๋าเลี้ยง อยากมีสามีรวยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็ฉันอยากรวยอ่ะ ฉันอยาก ฉันอยากเป็นระดับ ผู้บริหาร ฉันอยากเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วแบบว่าจะเลือกผู้หญิงแบบไหนก็ได้นะคะ คุณคิดแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั้นน่ะก็อยู่ที่การกระทำนะคะ คิดและลงมือทำไม่ช้าไม่นานอาจจะใช้เวลาสั้นบ้างน้อยบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตา ขึ้นอยู่กับจังหวะ แต่ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้ว สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ไม่ใช่แค่คิดและเพ้อและฝัน ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ บทสรุปแล้วนะคะ คุณจะมีความสุขนะ คุณพฤษภคะ ในเดือนพฤษภานี้เป็นเดือนเกิดของคุณเนาะ คุณจะพบกับความสุข คุณจะพบกับ คนที่เข้ามาเติมเต็ม สิ่งที่มันขาดหายไปในชีวิตของคุณ คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่เหมือนสนิทคุ้นเคย เหมือนเหมือนรู้จักกันมานานแสนนาน ทั้งๆที่เราเพิ่งคบกัน เราเพิ่งเจอกัน ถูกใจ อยากคุยต่อ อยากคบต่อ หรือคู่ของคุณช่วงนี้ทำตัวน่ารักจังเลย หวานกับคุณจังเลย โรแมนติกจังเลยนะคะ ความสุข ความอิ่มเอม มันจะเกิดขึ้นในใจของคุณ ในครอบครัวของคุณนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ เอาละค่ะ ก็ขอดีใจนะคะกับคุณพฤษภทุกคนในเดือนพฤษภานี้เป็นเดือนแห่งความสุข เป็นเดือนแห่งโชคชะตา เป็นเดือนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของความสุขเนาะ เดือนนี้นะคะ คุณพฤษภไม่ได้ต้องแบบว่า เอ่อ ลำบากเดือดเนื้อร้อนใจอะไรกันมากนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะตกงานก็ได้นะ แต่คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณมีความสุขเนาะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่ได้มีด้านเดียว มันมีหลายด้านที่สามารถที่จะมาทดแทนมาเติมเต็มกันได้ มันอยู่ที่ทัศนคติของเรา ความคิดของเรา ความเข้าใจของเรานะคะ สิ่งดีๆที่มันมีอยู่ในตัวเรา สิ่งดีๆที่มันอยู่ในครอบครัวของเรา รอบๆตัวเรา เปิดตายอมรับ เปิดใจนะคะ คุณก็จะมองเห็นความสุขที่มันอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ มองผ่านเลยไปบ้าง ไอ้ความทุกข์ ความคาดหวัง ความคาดหวังนะคะ ที่มันเพ้อฝันเนี่ย มองผ่านมันไปบ้าง จากนั้นคุณจะเห็นสิ่งสวยงามนะคะ คุณจะเห็นดอกไม้ที่มันผุดออกมา ตรงกลางก้อนหินนะคะ เอ่อ everything everything uh, everything can happen nothing possible นะคะ ฝรั่งก็พูดแบบนี้นะคะ มันเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอให้คุณพฤษภโชคดีมีความสุขตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ ถ้าหากตรงนะคะกับดวงชะตาของคุณก็ฝากมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย เพราะว่าช่องนี้นะคะจะมาให้กำลังใจ มามอบพลังงานบวกจากไพ่ทาโร่นะคะครูเอเชียงรายครูเอปัทมพรก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอเป็นตัวแทนที่จะส่งมอบพลังงานบวกให้กับทุกท่านนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ